นำพรขอให้หลานๆทั้งหลาย จงมีสุขภาพแข็งแรงเรียนเก่งๆนะลูกนะ เข้าใจไหมลูก อ่าซานตาคลอสจะร้องเพลงให้ฟังนะครับ
เชิญเธอเชิญเธอเอมมานูเอล องค์พระผู้ไถ่ชนอิสราเอล ผู้ร้องครวญครางร่ำไห้ ในสา เชิญรีบเร่งไปพบพระบุตรา ยินดีปรีดา เอมมานูเอล ที่ทรงมาช่วยชนอิสราเอล เชิญเธอเชิญเธอองค์แสงอรุณ เชิญมาชูชื่นใจผู้ พึ่งคุณ เชิญมาขับไล่ความมืดออกไป ไร้เงาความตายอย่าหายกำไกล ยินดี ปรีดา เอมมา นูเอล ที่ทรงมาช่วยชนอิสราเอล โอทรงฤทธิ์เดชผู้ถือกุญแจ เชิญไขประตูสวรรค์เบื้องบน ให้ชนมุ่งไปพ้องไป นานา ปวงอันตรายอย่าได้ ราวี ยินดีปรีดา เอมมา นูเอล ที่ทรงมาช่วยชนอิสราเอล
ตามคำบอกเล่าของนักบุญลูกา
พระองค์พระเจ้าข้า
เมื่อนางเอลิซาเบธตั้งครรภ์ได้หกเดือนแล้ว พระเจ้าส่งทูตสวรรค์กาเบรียลมายังเมืองหนึ่งในแคว้นกาลิลี ชื่อเมืองนาซาเรต มาพบกับหญิงพรหมจารีคนหนึ่ง ซึ่งหมั้นกับชายคนหนึ่งชื่อโยเซฟ ในราชวงศ์ของกษัตริย์ดาวิด หญิงพรหมจารีผู้นั้นชื่อมารี ทูตสวรรค์เข้าไปในบ้านกล่าวกับพระนางว่า จงยินดีเถิดท่านผู้ที่พระเจ้าโปรดปราน พระเจ้าสถิตกับท่าน เมื่อได้ยินถ้อยคำนี้พระนางมารีรู้สึกวุ่นวายใจมาก ถามตนเองว่าคำทักทายนี้หมายความว่าอะไร แต่ทูตสวรรค์กล่าวแก่พระนางว่า มารีอย่ากลัวเลย ท่านเป็นผู้ที่พระเจ้าโปรดปราน ท่านจะตั้งครรภ์และให้กำเนิดบุตรชายคนหนึ่ง ท่านจะตั้งชื่อเขาว่าเยซู เขาจะเป็นผู้ยิ่งใหญ่ของพระเจ้า เขาจะเป็นผู้ยิ่งใหญ่และพระเจ้าผู้สูงสุดจะทรงเรียกเขาเป็นบุตรของพระองค์ พระเจ้าจะประทานพระที่นั่งของกษัตริย์ดาวิดบรรพบุรุษให้แก่เขา เขาจะปกครองวงตระกูลของยาโคบตลอดไป และพระอาณาจักรของเขาจะไม่สิ้นสุดเลย พระวาจาของพระเจ้า
ขอพระคริสตเจ้าทรงพระเจริญเถิด
นักบุญยอแซฟตอกจันดูเป็นทางการหน่อย แล้วก็ คุณครู แล้วก็ลูกๆโรงเรียนอนุบาลอะไรนะลูก อนุบาลสองอ่าฮะอนุบาลอะไรลูก ฮะ พระแม่แห่งยุติธรรม แล้วอนุบาลสองใช่ไหมลูก ใช่แล้วอยู่อนุบาลสอง ลูกรู้จักไหมลูก รู้จักคนใส่ชุดขาวๆแบบนี้ไหม ลูกรู้จักไหมว่าเป็นใคร ฮะ ไม่รู้จักนะ รู้จักก็แปลกแล้ว รู้จักชื่อพ่อไหมลูก รู้จักเหรอ ชื่อ ชื่อพ่อ ชื่อพ่ออะไรรู้ไหมลูก รู้ไหม ชื่ออะไรลูก มี เอ้ยมีมีมีคนรู้จักชื่อพ่อด้วยเหรอ พ่อชื่อพ่อ กระต่าย นะ นะหน้าเหมือนกระต่ายไหมลูก ฮะเคยเคยฟังกระต่ายกระเต่าไหมลูก เคยฟังเหรอลูก เคยฟังก็ดีแล้วนะ
อ่ะฟังค่ะฟังก่อน
วัน นะวันนี้พ่อมา อยู่นี่ครับอ่า วันวันนี้พ่อมาพ่อ เห็น เด็กน้อยที่นอนอยู่ข้างบนไหมลูก ลูกรู้ไหมว่าคือใคร รู้ไหม ไม่รู้เออ โอ้ แล้ว เราก็ไม่บอกไม่บอกพ่อนะ ว่ามีเด็กๆอยู่อย่างนี้ นะสวัสดีครับนะ พระกุมารพระเยซูเจ้ารู้ไหมลูกว่าพระเยซูเจ้ามาทำไมทำไมพ่อถึงเอาพระเยซูเจ้ามาวันนี้ เอามาอวยพรลูกๆให้ลูกๆเป็นเด็กที่น่ารักเป็นเด็กดีอยากเป็นเด็กดีเป็นเด็กน่ารักไหมลูก นะ อยากเป็นเด็กที่ดีอยากเป็นเด็กที่น่ารักอันดับแรกคือลูกๆต้องเชื่อฟังคุณครูก่อนเลยนะเชื่อฟังคุณพ่อคุณแม่แล้วลูกๆก็จะเป็นเด็กที่ดีเป็นเด็กที่น่ารักแล้วเดี๋ยว พรจากพระกุมารที่พ่อนำมาก็จะไปสู่พวกลูกทุกคนให้ลูกเป็นทั้งเด็กที่น่ารักโตขึ้นไปมีแต่คนทำไม คนรักไหม โตขึ้นไปมีแต่คนรักเอาคนเกลียดไหม ไม่เอานะลูกนะโตขึ้นไปก็จะมีแต่คนรัก โตขึ้นไปเวลาใครเจอใครๆก็จะชอบใครๆก็จะรักพวกเราเพราะพวกเราเป็นเด็กที่ดีเป็นเด็กที่น่ารักดังนั้นพ่อขออวยพรให้พวกเราเป็นเด็กที่น่ารักทุกๆคน ขอพระเจ้าอวยพรพวกเราทุกคน
หน้าหนึ่ง